รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
ไม่ได้มาเวนิสนานมากค่ะ อย่าถามว่า กี่ปี คือจำไม่ได้จริงๆ คือครั้งล่าสุดนี้ที่มาเวนิสนี่แบบ นานมากๆ แล้วพอประกอบกับช่วงโควิดไม่ได้เดินทางแบบว่าเวนิสเป็นหนึ่งในเมืองที่เราแบบว่าคิดถึงมากๆ แล้วดูวิวข้างหลังเรานี่สิ เห็นไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไประลึก ให้หายเขาเรียกเลยนะ ให้หายคิดถึงเวนิส เดี๋ยวกระเถิบเข้าไปใกล้ๆเวนิส เดี๋ยวจะเดินไปตรงโน้น ตรงโน้น ตรงโน้น ไปดูกันว่าเมืองที่แบบว่า มีคลองร้อยไปร้อยมากอดเกี่ยวอยู่ แล้วเป็นเมืองที่แบบ touristic มากๆ ตอนนี้จะเป็นยังไงเนาะในช่วงโควิด มาเวนิสเที่ยวนี้เนี่ยเลือกโรงแรมน้องใหม่ป้ายแดงของเวนิสเลยค่ะ คาดิดิโอ เป็นโรงแรมที่น่าพักมาก เป็นหนึ่งใน small luxury hotel ที่เพิ่งเปิดใหม่ในช่วงโควิดของเวนิสเลยค่ะ มาฟังคอนเซปต์กันแล้วจะยิ่งหลงรักกับโรงแรมนี้ค่ะ นี่นี่นี่แค่ล็อบบี้นี่ก็แบบกินขาดแล้วค่ะล็อบบี้ เพราะว่า คือ ดูแบบ มันไม่ใช่แค่ luxury นะ เขาบอกว่าคอนเซปต์โดยรวมเนี่ยก็คือเป็นเหมือน chapel ตรงนี้ การตกแต่งต่างๆนานา เพราะว่าคาดิดิโอหมายถึง House of God เขาก็เลยคอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เหมือนเข้ามาที่บ้านอะเหมือนตอนเราเดินเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเอาน้ำมาถามว่ากินน้ำมากินน้ำไหมกินกาแฟไหมอะไรเหมือนเราอะมาบ้านอะแล้วก็มีการแบบว่าเสิร์ฟน้องเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาอยากให้ feel ว่าเราอะ feel แบบ stay at home นี่คือคอนเซปต์ของคาดิดิโอ มุมนี้ของโรงแรมนี้แบบว่าดีมากๆค่ะ เป็นมุมที่ใครอยากสูดอากาศบริสุทธิ์ของเวนิสนี่เดินออกมาตรงนี้เลย เพราะว่าเป็นเหมือน courtyard ที่ให้ทุกคนได้มานั่งเล่นนั่งชิลกันเอ่อใครจะดื่มอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งเล่นตรงนี้ได้ คือเพราะว่าคอนเซปต์ของ เอ่อคาดิดิโอเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนแบบว่า feel stay at home เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมุมเนี้ยที่เหมือนแบบนั่งเล่นอยู่ในบ้าน ตอนเข้ามาจิบน้ำจิบกาแฟ พอมาถึงมุมนี้ก็แบบ เนี่ยเขาอยากให้ feel แบบนี้ ซึ่งก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พูดถึงคาดิดิโอยังไม่ได้บอกจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยค่ะ ตอนเรานั่งเรือมาจากซานตาลูเซีย นั่งมาถึงรถไฟใช่ป่ะคะแล้วเรานั่งเรือซึ่งเป็นเอ่อเป็นเรือโดยสารแบบปกติอะไรเงี้ยพอเราเดินมาถึงสถานี พอเรือมาถึงสถานีอาร์เซนาเล่ ลงปุ๊บ ห้าสิบ เมตร โรงแรมตั้งอยู่เลย นี่คือแบบจุดที่ดีที่สุด คือเรียกว่า location เต็มสิบ โอ้โห courtyard นี้ไม่ธรรมดานะคะสำหรับตอนเช้าเนี่ยจริงๆอ่ะห้องอาหารเช้าเนี่ยอยู่ข้างในนู้น แต่ว่าใครอยากจะมานั่งกินข้างนอก เขาก็สามารถให้บริการตรง courtyard นี้ได้เหมือนกัน รวมถึงใครอยากจะมีอีเวนต์พิเศษพิเศษจัดปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ก็จัดตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวที่นี่เนี่ยเขามีทั้งหมด หกสิบหก ห้อง เดี๋ยวไปดูห้องที่ สวยๆของที่นี่กันน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ว้าว ห้องทั้งหมดของเอ่อที่คาดิดิโอเนี่ยเขามีอยู่ หกสิบหก ห้องค่ะ ก็ เอ่อ นี่เป็นหนึ่งใน room type ที่เขาบอกว่ามี terrace อยู่ข้างบน เป็นเหมือน rooftop แหละแต่เขาเรียกว่าห้องนี้เป็น premium suite ที่มี terrace ด้วย เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเป็น living room ก่อนเลย ก็คือจะแยกจากห้องนอนอย่างชัดเจนห้องนอนเนี่ยอยู่ข้างใน ก็ดูเหมือนเป็นกึ่ง modern modern minimal minimal แล้วก็ modern นะ คืออันนี้เป็นแพทแพทริเซียออกแบบเหมือนกันแต่ขอดูอันนี้ก่อน ว่าข้างในอ๋อ อันนี้เป็นเหมือนแบบ closet อะไรอย่างนี้อืม ก็มี safety box อยู่ตรงนี้อืม ก็ทั้งหมดก็คือแพทริเซียเป็นคนออกแบบ ดังนั้นเนี่ยพวกโซฟงโซฟาอะไรก็ยังคงแบบ blue blue อะไรอย่างนี้นิดนึงเดี๋ยวดูห้องนอนกัน อ่า นี่เป็นส่วนของห้องนอนของเขาเนาะ ซึ่ง ก็จะแบบว่า ดูแบบ modern modern easy easy แต่ก็มีความ classy อยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ รวมถึงผนัง แต่ที่เราเห็นแน่ๆก็คือโคมไฟหัวเตียงนี่มาจากมูราโนอีกแน่นอน คือโรงแรมนี้พยายามใช้แบบพวกเขาเรียกอะไรนะวัตถุ เอ่อวัสดุแอบจากเนี่ยที่เจอในเมาเอ่อที่เวนิสที่มูราโนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อันนี้เลย อันนี้ก็จะแบบว่าเห็นคือกระจกนี้เขาเรียกอะไรนะหน้าต่างจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแขกสามารถที่จะเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้ามา แล้วก็ชมวิวรอบๆได้เลย มีทั้งวิวที่เป็นวิวด้านคลองแล้วก็วิวลากูนมีสองส่วน แต่ห้องแบบเนี้ย room type เนี้ยมีอยู่สองห้องเท่านั้น จริงๆ ห้องนี้ก็จะเป็น connecting room ได้ สมมติว่ามาเป็น family สามารถที่จะเลือกที่จะเพิ่มเติมห้องเอ่อ connect กับห้องข้างๆได้ อันนี้ก็จะแบบเหมาะกับ family แต่ที่แบบพิเศษมากๆเลยแบบเป็น amenity อ่ะ คือดูสิ มีแบบ cleanser ด้วยอ่ะ มีโรงแรมไหนให้มากกว่านี้ไหมอ่ะ มี cleanser ขอดมโลชั่นก่อนนะ หืม หอมละมุนมากๆ แล้วก็พวก คือพวก amenity ต่างๆ นี่คือแบบของสมกับราคา small luxury hotel จริงๆ แล้วอาบน้ำปุ๊บอยากจะชมวิวก็เปิดหน้าต่างได้ เพราะว่าตรง shower ส่วนของ shower ตรงนี้มีเปิดหน้าต่างได้เหมือนกัน อ๋อตอนแรกก็หาตั้งนาน เอ๊ะ พวกตู้ยงตู้เย็นอะไรอยู่ไหน อยู่นี่ อ่า อันนี้ก็สำหรับห้อง room type นี้ก็ include ไปด้วยเลยเนาะ พวกมินิบาร์อะไรต่างๆ เครื่องดื่ม soft drink อะไรอย่างนี้ แคปซูลอะไรอย่างนี้อยู่ในนี้หมดเลย อืม ก็ถือเป็น room type ที่ห้องเนี่ย ไฮไลท์เนี่ยก็คืออยู่ที่ rooftop คือเป็นเป็นอะไรที่สามารถนั่งชิลมีเก้าอี้ให้ดู sunset ดูแบบ sunrise แล้วก็เห็นทั้งเมืองของเวนิส เพราะฉะนั้นอันนี้คือห้องตัวท็อปของที่คาร์ดิดิโอค่ะ ห้องแบบนี้ เป็นห้องที่มี rooftop แล้วก็แบบเห็นวิวต่างๆของ เวนิสซึ่งแบบสวยมากๆ นี่จะ sunset ก็คือตรงนี้เลย สวยมากๆ คือเป็นที่ที่แบบว่าสามารถขึ้นมานั่งชิลแล้วก็มองเมืองเวนิสทั้งหมดแล้วแบบ อือหือ โอ้ยชอบมากห้องนี้สำหรับใครที่มาพักห้องนี้ก็มีสองห้องนอนอยู่ข้างล่างเนาะก็มาเป็น Family อะไรอย่างงี้ได้ หรือจะแบบสองคู่หรือเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ก็ได้โหแต่ดูสิ เห็นวิวซานมาโครนี่อยู่ใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวถ่ายรูปกันอันนี้เป็นอีก room type หนึ่งค่ะ ก็จะเป็น suite lagoon ที่บอก suite lagoon เพราะว่าห้องนี้เนี่ยสามารถมองเห็นนี่เลยวิวของเวนิสได้แต่เขาเรียกลากูนเนาะเราก็บอกว่าแต่โหสามารถดู sunset ได้จากห้องเลยอะมุมนี้ก็จะเป็นเอ่อ living room เข้ามาเป็น living room ก่อน แต่ห้องนอนอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นห้องที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ มุมดีนะ ห้องนี้เพราะว่าสามารถเห็นวิวเวนิสได้เหมือนกันวิวแบบรอบๆที่เป็นแบบเราควรเรียกว่าทะเลหรือลากูนแต่เขาก็เรียกลากูนนะ suite lagoon แต่นี่สวยเนาะอันนี้ยังสวยไม่พอนี่ อย่างที่บอกไปมูราโนสังเกตว่าห้องที่นี่เนี่ยเขาใช้พวกเครื่องอะไรต่างๆนานาน้อยมาก ใช้แบบคือไม่รกเลยอะประหยัดเขาเรียกอะไรนะ มินิมอลมากๆอืมคือใช้ใช้พื้นที่ใช้สอยอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากๆไม่ใช่พื้นที่ใช้สอยสิใช้พวกของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากแต่พอใช้ชิ้นหนึ่งก็ตุ้มเลยแต่อย่างเงี้ยชิ้นหนึ่งก็ตุ้มเลยก็คือแบบดึงให้ห้องเด่นขึ้นมาเลยห้องแบบนี้ก็เอ่อถือว่าเป็นอีก room type หนึ่งซึ่งแบบว่าเอ่อเขาก็บอกว่าน่าพักเนาะห้องนี้แล้วก็จะหลังคาก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านไม้ เอ่อดั้งเดิมของเขาอ่ะเพราะอย่าลืมว่าอย่างที่บอกไปที่นี่เนาะแปดร้อยปีจ้ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้งสนับสนุนโดย Small Luxury Hotels
โอ้โห เวนิสวันนี้นี่ต้องพูดเลยค่ะว่าคึกคักมาก คือผู้คนออกมาใช้ชีวิตนักท่องเที่ยวก็ออกมาแบบเต็มเมืองมากๆเลย ยิ่งวันที่มีแดดแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทุกคนนี่ออกมานั่งกินดื่มกันเห็นไหมคะ คาเฟ่ข้างหลังนี้แทบจะไม่มีที่ว่างเลย รวมถึงเนี่ยที่นั่งตามริมน้ำเนี่ยเราจะเห็นคนออกมาเดิน คนออกมาแบบมีชีวิตชีวามากๆที่เห็นต่อคิวยาวตรงนั้นเนี่ยเขาต่อคิวที่จะขึ้นเรือ เพราะว่าที่นี่มีทั้งเรือโดยสารมีเรือแท็กซี่เป็น water taxi อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรือโดยสารทั่วไปก็คือ Vaporetto มาถึงเวนิสทั้งทีเนาะนี่เลย เหมือนเป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้เป็นเครื่องหมายการค้าของเวนิสก็ต้องเป็นกอนโดล่าค่ะ จริงๆเขาออกเสียงกอนโดล่ากอนโดล่าก็คือสมัยก่อนเนี่ยความที่เวนิสเนี่ยคือผู้คนที่มาตั้งรกรากที่เวนิสเนี่ยอพยพหนีพวกโรมันมา ก็มาตั้งรกรากบนนี้ใช้กอนโดล่านี่แหละขนพวกของขนคนขนอะไรต่างๆนานาจนกลายเป็นว่าสมัยก่อนผู้คนก็จะมีกอนโดล่าเป็นของตัวเองกันเกือบแทบทุกบ้านเลยเขาบอกคนเวนิสสมัยก่อนเขาบอกว่ามีเป็นหมื่นนะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเหลืออยู่สี่ร้อยลำเท่านั้น อ่ามาดูกันว่าทำไมเป็นสีดำสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นสีดำอย่างเดียวแต่ว่ามีสีอื่นแข่งขันกันแต่งนู่นแบบตกแต่งกันแบบว่ามากมายแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยท่านดยุคในช่วงศตวรรษที่สิบหกบอกว่าไม่เอาละให้ทุกคนเรือทุกลำกอนโดล่าเป็นสีดำหมดก็เลยเป็นอย่างที่เห็นก็เริ่มเป็นสีดำแล้วก็มีหกซี่อยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะหกซี่ก็หมายถึงหก district หกเขตของที่อยู่บนเกาะเอ่อเวนิสซึ่งก็เลยมีเป็นไม้เหล็กๆเป็นตัว S อยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็น เอ่อเป็น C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  หก C ตรงนี้ส่วนคนเขาเรียกอะไรนะนายท้ายเหรอคนพายเรือคนก็ชอบสงสัยเอ๊ะทำไมเขาต้องยืนนะเขาต้องยืนเพราะว่าบางทีอ่ะมัน balance อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรือมันยาวประมาณสิบเมตรใช่ไหมและไอ้เรือสิบเมตรเนี่ย เขาทำมาจากไม้แปดอย่างมีไม้โอ๊กไม้สนเอ่อเอ่อหลายอย่างมากแปดชนิดเพื่อที่แบบไม้แต่ละอย่างทำหน้าที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเขาก็เลยใช้หลายอย่างแต่คนที่ยืนก็ต้องแบบเหมือน balance แล้วก็ต้อง handle อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนกับว่าก็เลยต้องยืน บรรยากาศแบบว่าคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างจัตุรัสซานมาโคกับอาร์เซนาเล่คือตรงนี้เป็นเป็นทางเดินเลียบแม่เลียบน้ำเนาะแล้วก็มีร้านขายของเยอะมากพวก souvenir ของที่ระลึกที่แบบว่า โควิดทำอะไรเวนิสไม่ได้เลยอะคือแบบ คือทุกอย่างแบบว่าเหมือนปกติมากเลยอะแทบจะไม่เหลือเขาที่ว่าตอนที่โควิดใหม่ๆแล้วอิตาลีแบบบาดเจ็บมากที่สุดวันนี้ไม่เหลือภาพแบบนั้นแล้วทุกคนทุกอย่างเหมือนแบบปกติมากแล้วก็คนออกมาเดินบนท้องถนนเนี่ยถ้าเป็น outdoor คือก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรค่ะ แล้วถ้าใครอยากจะนั่งเรือแบบมีประสบการณ์เนาะมาเวนิสสักครั้งหนึ่งเนาะต้องแบบอย่างนั่งกอนโดล่าบ้างอะไรเงี้ยมีผู้ชายพายเรือให้ก็นี่เลยค่ะ gondola station อยู่ตรงนี้ค่านั่งแปดสิบยูโรสำหรับสามสิบนาทีก็นั่งได้ เหมือนจะนั่งได้ สี่ห้า คนนะ แชร์กันได้ มาถึงมุมที่ถ้าเป็นเรานะเราเรียกว่าห้องรับแขกของเวนิสก็ได้ค่ะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือน living room ของเวนิสอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่มีใครที่มาเวนิสแล้วจะไม่มาที่นี่เรากำลังพูดถึงจัตุรัสซานมาโคค่ะเป็นจัตุรัสที่ ดูเอาแล้วกันว่าผู้คนเนืองแน่นขนาดไหนนี่ขนาดโควิดนะเนี่ยแต่ว่าคนออกมาเดินเล่นมาชิลมานั่ง hang out แบบ ฟังเพลงแบบสุนทรีเพราะว่าเวนิสสุนทรีอยู่แล้วเนาะรอบๆนี่คือประกอบไปด้วยอาคารสำคัญทั้งนั้นเลยอะค่ะอย่างอันนี้เป็นเอ่ Doge Palace แล้วก็ข้างหลังเป็นมหาวิหารซานมาโค อันนี้ก็เป็นหอระฆังเนาะซึ่งบอกว่าสูงเกือบร้อยเมตร คือรอบๆจะสังเกตว่าจะเป็นรูปสิงโตอยู่บนเสาทั้งนั้นเลย เพราะว่าเวนิสเนี่ยสิงโตก็คือเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเวนิสอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นอยู่ตามเสาต่างๆเนี่ยมีสิงโตอยู่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกัน เมื่อกี้เดินผ่านมาตรงนี้คนต่อคิวยาวมาก เพื่อที่จะขึ้นไปชมวิวข้างบน คือคิวแบบยาวมากๆเลยออกมา ก็ใครขึ้นไปเนาะก็จะเห็นแบบทั้งเกาะของเวนิส แล้วก็โบสถ์ฝั่งนู้นซานจอร์จิโอซึ่งแบบว่าแสงกำลังลงนะน่าจะเป็นอย่างนี้คนก็เลยขึ้นไป มาส่วนของจัตุรัสซึ่งตรงนี้เคยเป็นตลาดอะไรอย่างนี้มาก่อน แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยเทศกาลงานสำคัญก็จะจัดกันที่นี่ แต่ที่โดดเด่นเลยคือมหาวิหารซานมาโครอยู่ข้างหลัง ซึ่งข้างในก็เหมือนมีแบบร่างของนักบุญซานมาโครไว้เนอะ ซึ่งเขาแบบว่าทั้งหมดนี้ประดับตกแต่งสวยงามมาก จะเห็นว่ามีม้า มีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สิงโตมีอะไรต่างๆนะซึ่งวัสดุส่วนใหญ่เนี่ย ก็นำมาตั้งแต่ช่วงยุคจากคอนสแตนติโนเปิลอะไรอย่างนี้ ก็เอามาสร้างข้างในนี้ก็จะมีบางส่วนที่ข้างหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็รอบๆข้างหลังนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทุกวันนี้ก็เหมือนแบบแปลงสภาพเป็นพิพิธภัณฑ์
สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram
ความน่าสนุกอย่างหนึ่งของการมาเที่ยวเวนิสนะคะ ก็คือการที่เดินไปในตรอกซอกซอยแคบๆ แล้วแบบมีของกินมีของช็อปอะไรอย่างนี้มากมายเลยตามมาเลยค่ะ โอ้โห ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนนี่พูดเลยค่ะว่าคึกคักมากๆ แต่อีกมุมหนึ่งนอกจากจัตุรัสซานมาโค ซึ่งเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์เนาะก็มาอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมนี้เป็นสะพานริอัลโต ซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามพาดระหว่าง เอ่อ Grand Canal ของเวนิส ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในห้าสะพานนะคะที่ข้าม แต่สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมากที่สุด คือเรายืนอยู่จุดนี้เราจะนึกภาพออกเลยว่าในสมัยสมัยก่อนนะที่เขาแบบว่าการค้าเจริญรุ่งเรือง แบบใช้เรือขนส่งผู้คนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นภาพอะว่าแบบสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งถ้าสมมติใครจะขึ้นกอนโดล่าก็มาที่นี่ได้ เราจะเห็นแบบกอนโดล่าวิ่ง ขวักไขว่มากรวมถึงเรือโดยสาร ซึ่ง ก็วิ่งรับส่งผู้คนตามสถานีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมมาอีกเป็นระลอกระลอกเลย ตรงจุดนี้เป็นจุดแบบว่า ชุมทางของเรือกอนโดล่ามาก นี่นี่นี่ มาเวนิสหลายรอบแล้วนะคะ ยังไม่เคยเห็นเวนิสตอนแบบกลางคืนเลยค่ะ ว่าจะแบบประมาณไหนอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่ากลางวันว่าโรแมนติกแล้วเนาะกลางคืนถ้าไฟวับวับแวมแวมอะไรอย่างงี้น่าจะโรแมนติกมากกว่า ไม่เชื่อแบบดูข้างหลังนี้ตอนนี้จังหวะนี้เริ่มเปิดไฟกันแล้วค่ะนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มน้อยลง เดี๋ยวเราไป night seeing เวนิสกันค่ะ พอเริ่มเย็นปุ๊บก็นอกจากอากาศจะเย็นด้วยคนก็จะเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะว่าบางคนที่เขามาเวนิสเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้พักที่เวนิสนะ บางคนเขาไปพักที่เมสเตรอะไรอย่างเงี้ยแอบก็ต้องแบบ คนก็เลยจะเริ่มน้อยลงแต่นี่ไงบรรยากาศยามค่ำคืน ไฟเฟยตามร้านรวงอาคารต่างๆ เริ่มเปิด กลายเป็นว่าพอแบบเป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ พอมันแบบว่าวับวับแวมแวมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะโรแมนติกเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ก็เดี๋ยวไปเดินดูมุมนู้นกันดีกว่าก่อนจะไปดินเนอร์ แหมต้องแบบออกตัวเลยค่ะ ไม่ได้มาเวนิสนานมาก นานแบบว่าหลายปีจนจำไม่ได้อะว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ รู้แต่อย่างเดียวว่าก่อนโควิด ซึ่งตอนที่เรา เอ่อ ข่าวช่วงที่โควิดมีใหม่ๆเนาะถ้าทุกคนจำกันได้ดีเนี่ย เวนิสเอยมิลานเอยคือเป็นจุดที่แบบเปราะบางมากเป็นโควิดหนึ่งต้องบอกโควิดหนึ่งโอ้โหเวนิสนี่แบบเราดูข่าวนี้แบบไม่มีคนเดินเลยอ่ะคือจนเรารู้สึกว่าตายแล้วคือแบบเนาะในในในนามของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ที่เห็นเนี้ยหมดห่วงเลยค่ะเวนิสกลับมาแบบ เหมือนแบบกลับมาน่าเที่ยวเหมือนกับที่ที่เคยเป็นกลับมาคึกคักกลับมามีชีวิตชีวานักท่องเที่ยวแห่แหนมาเดินไปนี่แบบโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็เป็นสถานการณ์โควิดที่เราก็แบบบางทีก็ก็แปลกใจนะเพราะว่า เอาล่ะในข้างในเนี่ยทุกคนจะต้องแบบใส่หน้ากากหน้ากากแต่ว่าคนเดินนี่น้อยคนมากที่จะใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่ะก็อันนี้คือเล่าสู่กันฟังถึงสถานการณ์นะคะเราไม่ว่ากันว่าเหมาะไม่เหมาะถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีนโยบายมีกฎกติกาที่ไม่เหมือนกันแต่อันนี้คือภาพที่ของเวนิสตอนนี้ที่แบบว่าเราหยิบมาเล่าสู่กันฟังเราในฐานะนักท่องเที่ยวคนนึงก็ บอกเลยว่าคิดถึงเวนิสเหมือนกันแล้ววันนี้มาก็รู้สึกหายคิดถึงค่ะก็ แล้วต้องบอกเลยว่าครั้งนี้โรงแรมก็ดีด้วยอย่างคาดิดิโอเนี่ยเป็นโรงแรมที่เป็นโรงแรมที่น้องใหม่ค่ะของเวนิสที่เปิดช่วงโควิดไม่กี่เดือนก่อนที่เรามาแล้วปรากฏว่า พอเรามาแล้วเราแบบโอ้โหทึ่งตะลึงมากคือ เป็นเป็นอาคารที่แบบแปดร้อยปีอะตรงเนี้ยเป็นอาคารแปดร้อยปีแล้วแบบว่าเออเขาก็เอามาแบบเขาเรียกอะไรอะดัดแปลง renovate จนกลายเป็น small luxury hotel ที่เอ่อ ที่น่าพักมากๆคืออยากให้ทุกคนเนี่ยมามีประสบการณ์ที่นี่เพราะว่าห้องหับเอยจนถึงล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เออเขาเรียกอะไรอะน่า happy หมดเลยสำหรับทุกอย่างทั้งคอนเซปต์ทั้งอะไรอย่างนี้รวมถึงเวนิสสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะก็เชิญชวนให้มา ท่องเที่ยวกันอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะทิพยประกันภัยค่ะและใครจะที่อยากแบบเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรงมีกระดูกกระเดิกที่แบบพร้อมที่จะเดินทางนึกถึงดรโบพลัสเลยนะคะมีทั้งพรีเมียมแคลเซียมจากญี่ปุ่นแล้วก็ fish คอลลาเจนจากญี่ปุ่นด้วยดูเห็นไหมของเราไปปีนขงปีนเขาสบายเลยเพราะว่า กินตลอดค่ะทั้งแคลเซียมทั้ง fish คอลลาเจนของดรโบพลัสค่ะรวมถึงใครที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะนึกถึงนี้เลยค่ะภูตะวันช็อป ดอท คอม ค่ะคลิกเข้าไปแล้วซื้อเลือกซื้อได้เลยใส่โค้ด KanClub นะคะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วใครที่อยากสมัครสมาชิกก็ได้ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เขามีทั้งเรื่องหน้าเรื่องผมเรื่องโอ้โหต่างๆนานาต้องคลิกเข้าไปดูเองนะคะสำหรับภูตะวันช็อป ดอท คอม ค่ะรวมถึง GoPro Thailand ด้วยค่ะที่สนับสนุนนะคะ แล้วก็ True Move H ด้วยค่ะเราเดินทางเที่ยวนี้เราโพสต์รูปแบบสนุกสนานมากเพราะว่าไม่พลาดทุกการสื่อสารจริงๆค่ะสำหรับ True Move H ค่ะและในครั้งนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดเอ่อใครอยากจะรู้ว่าเอ๊ะพี่การจะมีทริปไปที่ไหนในประเทศต่างประเทศก็ติดตามได้นะคะเรามีทริปเรื่อยๆค่ะเข้าไปดูได้ค่ะที่ Get Awaycation นะคะตามเบอร์โทรที่ให้มานี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ